Sadhu.
พุทธังธัมมังสังฆัง นามัสสามิ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก กราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระ แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน นะที่ นั่งสดับตับฟัง ธรรมสาระที่ วันนี้อาตมาภาพก็ได้โอกาสที่จะ มากล่าวอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอย้อนไป ในสัปดาห์นี้เพิ่งผ่านวันปีใหม่มาถือว่าเป็นสัปดาห์แรก ของปีใหม่ 2565 ปีขานของเรา แล้วก็ ในคืนวันหมาหอนนะคืนวันเคาน์ดาวน์อาตมาก็ได้ ให้พรต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าไปด้วย ข้อแนะนำ4ประการก็คือให้เรามีแผนที่จะเตรียมรับมือกับปีนี้ นะถ้าเรามีแผนที่ดีชีวิตก็คงจะเป็นไปได้ ราบรื่นมากขึ้นกว่าคนที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจอะไรเอาไว้ ในวันนั้นก็พูดถึง4ประการที่เป็นแผนชี้นำบอกพวกเราทั้งหลายให้ลอง มีแผนเอาไว้ในชีวิตของเราก็คือ ให้เรารู้จักที่จะ ยินดีพอใจในสิ่งที่เรามีรู้จักขอบคุณข้าวของเครื่องใช้ที่เราหามาได้นะรู้จักพอใจรู้จักเป็นผู้ที่ พอเพียงนั่นแหละก็จะสามารถที่จะดำเนินไปในเหตุการณ์ที่มันเป็นวิกฤตต่างๆได้โดยง่าย และแผนข้อต่อมาก็คือให้เรานั้นรู้จักที่จะรักษานะ รักษาในที่นี้อาตมาหมายถึงรักษามิตรภาพหมายถึงมิตรภาพนะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่นั้นเป็นของขวัญที่เราได้มาในทุกวันที่เราได้ออกไปพบปะหรือใช้สื่อสารต่างๆก็จะมีกดไลค์กดแชร์มาชื่นชมกันก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับชีวิตเราในแต่ละวันให้มีความสุขเนาะ ส่วนเพื่อนเก่าก็เป็นเหมือนดังอัญมณีที่มีค่าน้อยน้อยลงไปทุกวันทุกวันจะหายากขึ้นนะเพื่อนเก่าๆเนี่ยตายจากกันไปบ้าง หรือไม่ก็พัดพากันไปด้วยความ เรื่องของเวลาและก็อายุอานามเนี่ยเพื่อนเก่าก็จึงเป็นสิ่งที่มีค่าที่พวกเราจะต้องรักษาคือให้รู้จักรักษาสัมพันธภาพอันดีงามนั่นเองแผนข้อนี้ ส่วนข้อต่อมาก็คือเราจะต้อง รู้จักที่จะ มีน้ำใจด้วยแผนข้อนี้ก็คือเราจะต้องมีเมตตามีน้ำใจซึ่งกันและกันให้อภัยซึ่งกันและกันโดยเฉพาะ ไม่คิดริษยาอิจฉากันเนี่ยมันจะทำให้เสียการเสียงานเสียความสามัคคีไปได้นะแผนข้อนี้กันมาก็คิดว่าดีมาก ส่วนสุดท้ายก็คือให้เรารู้จักค่าของเวลา เพราะแต่ละวินาทีที่เราหายใจเข้าออกนั้น เราไม่รู้ได้เลยว่าเราจะจากโลกนี้ไปวันไหน เพราะฉะนั้นแผนทั้ง4ประการที่คุยในวันส่งท้ายปีเก่าวันนั้นเนี่ยก็คิดว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะมีแผนของตนเองแล้ว แต่ทีนี้เรามาคิดดูนะ บางคนโยมถึงแม้ว่าจะมีแผนวางแผนมาดีแล้ว นะแผนเนี่ยมีโครงการต่างๆเนี่ยดีเลยการเรียนการศึกษาพร้อมด้วยสติปัญญาพร้อมด้วยทรัพย์เรียบร้อยครบถ้วนเลย แต่ถ้าดำเนินทางผิดไปนิดเดียวนะโยม เราอยากจะดีเราอยากจะรุ่งแต่ถ้าเราเดินไปในทิศทางที่ผิดหรือประกอบการผิดเนี่ยผิดแผนผิดทางเนี่ยโยม อย่างที่คำโบราณเขาบอกไว้ว่า หลงทางเสียเวลา หลงติด อบายมุขทั้งหลายมันก็ทำให้เราลงเหวได้เพราะฉะนั้นอุปสรรคในการที่เราจะต้องดำเนินชีวิตเนี่ย เส้นทางนั้นนะจึงเป็นเหตุที่เราจะต้องเลือกให้ถูกด้วย ถ้าเราใช้เดินทางผิดมันก็เสียเวลาแล้วยังไม่พอในปัจจุบันนี้ก็เสียทรัพย์มากมาย ในอดีตการก็มีเรื่องนะโยม เรื่องที่ คนที่ใช้เวลาหรือดำเนินผิดทางไปเนี่ยทำให้ พลาดโอกาสดีๆ เช้าวันหนึ่งเนี่ยพระพุทธองค์ท่านทรงเล็งขายพยานละ ก็เห็นว่าจะมีผู้ที่ได้บรรลุธรรมนะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แต่ด้วยเหตุที่เธอดำเนินผิดวิธีการหรือผิดหนทางนั่นเองจะทำให้เธอนั้นเสียโอกาสและก็ประพฤติช้าอยู่ ด้วยเหตุที่วัยก็มากขึ้น การที่พระองค์จะทรง ไปโปรดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่พระองค์ทรงเห็นแล้วว่าคนนี้มีปัญญามากมีความรู้มากมีความอหังกามีความเก่งกาจร้ายเหลือเหลือเกินเนี่ย ก็จึงส่งพระสาวกไปก่อน พระส่งพระโมคคัลลานะไปก่อนเพื่อให้ไปละลายพฤติกรรมนะให้อ่อนลงได้ นั่นก็กล่าวถึงท่านนี้ก็คือ ท่านเนี่ยเป็น อำมาตย์เป็นอดีตอำมาตย์ชื่อว่าอัคคิทะนะทำงานอยู่กับพระราชสำนักเนี่ยเป็นที่พึ่งของพระราชาเป็นที่พึ่งของข้าราชบริพารของประชาชนทั่วไป แก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเรื่องภัยแล้งภัยหลวงภัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือปัญหาต่างๆทางข้อราชการเนี่ยท่านอัคคิทัตนี่เก่งมาก ทีนี้พอ วัยท่านก็มากขึ้นแล้วพระราชาก็สวรรคตนะพระราชาองค์ใหม่ขึ้นครองราชย์พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย เธอก็อยู่ในยุคของ ในสมัยพุทธกาลนะเนาะ ก็ปรากฏว่าอัคคิทัตก็เลยเห็นแล้วว่าเอ๊ะ เราจะมาอยู่กับพระราชาน้อยพระราชาหนุ่มเนี่ยคงไม่เหมาะละเราจะใช้เวลาที่เหลือเนี่ยไป สร้างทางแห่งความสำเร็จของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในทางธรรมดีกว่าเพราะเธอก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะแล้วก็บำเพ็ญบุญมาเยอะ ก็เข้าป่าเลยโยมทิ้งเอาสมบัติทั้งหลายที่มีอยู่บริจาคแล้วก็พาบริวารที่มีเข้าไปป่า ไปบำเพ็ญอยู่ในป่าบูชาป่าบูชาเขาบูชาเทพ ในที่สุดเนี่ยเธอก็ตั้งตนเป็นเจ้าสำนัก แล้วก็มีบริวารอยู่แล้วด้วยแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่ม แต่ในการบูชาของเธอนั้นน่ะก็คือลัทธิพราหมณ์อย่างหนึ่งก็ เราเรียกว่าเป็นปริพาชกคือบูชาไฟ และลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นบริวารทั้งหลายจะมาบูชาหรือจะมา ถวายความเคารพต่อครูบาอาจารย์เนี่ยก็มีข้อแม้ว่าจะต้องจ่ายเนาะ ก็นำทรายมา1ถุงนะปรากฏว่าทรายแต่ละถุงที่บริวารนำมาเนี่ยสั่งสมกันทีละถุงทีละเล็กละน้อยนี่ กองเป็นภูเขาเหล่ากายโยม เป็นภูเขาทรายสูงเลยท่านก็มีความภูมิใจแล้วก็เขาเรียกว่าหลงตนเองอ่ะคิดว่าตนเองเนี่ยเป็นสำเร็จแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วเป็นผู้ที่บำเพ็ญพจน์จนสำเร็จบรรลุธรรมนั่นเอง ปรากฏว่าก็ แล้วใน ภูเขาทรายนั้นน่ะก็ปรากฏว่ามีพญางูมาอาศัยอยู่เป็นพญางูเป็นพญานาคเนี่ยอย่างที่เราเรียกเนี่ย มีฤทธิ์มากพ่นไฟได้เรียกว่า เธอก็ดูแล ดูเลี้ยงอยู่ในนั้นปรากฏว่าวันนั้นนะพระพุทธองค์ท่านทรงส่งพระมหาโมคคัลลานะมา พระมหาโมคคัลลานะนี่พอมาถึงที่ ป่าที่ท่านบำเพ็ญพรตอยู่เนี่ยก็ทำทีว่าจะเข้าไปขออาศัย นะแล้วก็บอกกับตนกับรายงานตนเองว่าเป็นภิกษุทีนี้ ปริพาชกอคิทัตเนี่ยเห็นแล้วก็คิดว่าท่านเนี่ย ยังน่าจะยังไม่บรรลุธรรมนะน่าจะต่ำกว่าเรา ก็เลยไม่ต้อนรับด้วยดีโยมชี้ไปบอกว่าถ้าท่านจะพักที่นี่ก็มีที่เดียวที่ท่านสามารถพักได้นะก็คือที่ถ้ำในภูเขาทรายนั้นซึ่งรู้อยู่แล้วว่าในที่นั้นเนี่ยเป็นที่พักของพญางูใหญ่อยู่นะก็หวังว่าท่านจะอยู่ไม่ได้แล้วก็หนีไปอะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่าเช้าวันนั้นเนี่ย บรรดาบริพาชกลูกบริวารก็ต่างก็มารอดูว่า เช้าแล้วเนี่ย ภิกษุรูปนี้จะไปจากที่นี้ไหม ปรากฏว่า ท่านพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยมีฤทธิ์มากนะ ก็ จัดการกับพญานาคงูใหญ่นี่ด้วยดีนะบางหวนควันพ่นฟันพ่นไฟมาท่านก็ จัดการได้หมดปรากฏว่านั่งอยู่บนพังพานบรรดาบริพาชกทั้งหลายรวมถึงท่านอคิทัตเนี่ย ก็เห็นว่าโอ้โหขนาดตนเองนี่ยังต้องดูแลพญานาคพญางูตัวนี้นะ แต่ เนี่ยภิกษุรูปนี้มีฤทธิ์ขนาดนี้ ก็เลย ถวายความเคารพ แล้วก็ขอเป็นศิษย์นี่พระมหาโมคคัลลานะบอกว่าเดี๋ยวก่อน ที่เรามาในวันนี้ก็ด้วยเหตุที่พระศาสดาเนี่ย ให้เรามานะ เดี๋ยวพระองค์จะเสด็จมาที่นี่ ท่านจง ถวายบังคม กราบพระศาสดาเถิดนั่นเป็นครูของเราอีกทีหนึ่ง โอ้พอบรรดาปริพาชกเนี่ยแค่ตัวลูกศิษย์ก็ยัง เรียกว่ายอมรับแล้วก็ ลดความมีทิฏฐิมานะมีความอหังการไปได้หมดเลย พอได้ยินชื่อว่าพระศาสดาจะเสด็จมาเนี่ยก็เกิดปิติ และพระองค์ก็ทรงปรากฏทันทีเลยล่ะพูดง่ายๆมาในเช้านั้นเลย แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสสอนบรรดาปริพาชกนะโดยเฉพาะท่านอัคคิทัตเนี่ยว่าพหุงเวสรนังยันติปัปปตานิวนานิจะ มนุษย์เป็นมากเนี่ย เมื่อเกิดมาต่างก็ต้องหาที่พึ่งนะด้วยเหตุที่มีภัยคุกคามทั้งหลายมีป่าไม้บ้างภูเขาบ้างอย่างที่เธอนี่แหละ แล้วก็เอตังโขสรนังเคมังเอตังสรณมุตตมัง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สรณะสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำให้พวกเธอนี้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนั้นไปได้ นะโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจาติสัมมาปัญญายะปัสสติ ส่วนผู้ใดเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกแล้วเห็นอริยสัจจริงความเป็นจริงสี่ประการเนี่ยละทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขจสติอติกมัง อริยันจัตถังคิกังมัคคังทุกขูปสมคามินัง คือเห็นอย่างไรคือเห็นความทุกข์เนี่ย เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้และหนทาง อันมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์ถึงจุดนี้โยม ที่ บรรดาปริพาชกในที่นั้นรวมทั้งท่านอัคคิทัตเนี่ย พอฟังธรรมตรงนี้โยมเข้าสู่เส้นทางที่ถูกที่ควร ในเส้นทางแห่งอริยมรรคที่พระองค์ทรงตรัสสอนในวันนั้นอันนี้ยกบาทพระคาถาที่ท่านพระอาจารย์เมื่อเช้านี้ก็นำบทพระหงเวเนี่ยมา สวดสาธยายให้เราฟังก็อยากจะใช้เวลาตรงนี้สักนิดหนึ่งให้เราเข้าใจถึงเส้นทางที่อาตมาบอกว่าเรามีแผนดีแล้วแต่ถ้าเราไปในทิศทางที่ไม่ถูกไม่ควรเนี่ย แผนของเราหรือความดีงามที่เราทำเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนไปนะ บางคนเนี่ย นั่งปฏิบัติธรรมก็ตั้งใจมาดีหรอกมาทำบุญก็ดีหรอกแต่ดีมันเกินดีดีมันแตกได้ถ้าเราไปผิดทาง นะเจริญภาวนาเจริญวิปัสสนามันกลายเป็นวิปัสสนูกิเลส มันก็ไม่ถึงดีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปให้ถูกทางโดยเฉพาะหนทางอันประเสริฐ อันมีองค์แปดอาตมาก็ขอให้ทุกท่าน สามารถนำมาใช้ในชีวิตได้นะ อธิบายโดยย่อ4ประการแรกที่วันนี้พวกเราพึงมีนะเส้นทางที่พวกเราพึงไปเนี่ยมี4สายก่อนสำหรับชาวบ้านในเบื้องแรกก็คือให้เรามีความเห็นดำริ พูดทำที่ถูกต้อง ความเห็นดำริพูดทำสิ่งที่ถูกต้องนี่แหละจะเป็นเส้นทางที่จะนำพาให้ชีวิตของเรานั้นไปในทิศทางที่ถูกที่ควร เห็นอย่างไรที่ถูกต้อง ก็เห็นสภาพทุกข์ถ้านักปฏิบัติหรือผู้ปฏิบัติผู้นั่งเนี่ยเห็นความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นแล้วสามารถตีโจทย์ได้ว่านี่คือสิ่งที่ไม่ควรสิ่งนี้คือสิ่งที่ควรไปสิ่งนี้คือสิ่งที่ควรเลือก เห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นเหตุแห่งความทุกข์ที่เกิดขึ้นและวิธีการที่จะดับทุกข์นี่คือความเห็นถูกต้องส่วนพวกเราที่เป็นชาวบ้าน ความเห็นถูกต้องก็คือเรามีโครงการมีความคิดที่เราเห็นแล้วว่ามันถูกมันควรและควรจะไป และ ดำริที่ถูกต้องคำว่าดำริเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องแปลเป็นไทยอีกหน่อย ดำริก็คือเจตนาโยม ความที่เรามีดำริที่จะทำอะไรเนี่ยเราเรียกว่ามีเจตนาที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนั้น ในอย่างศัพท์ภาษาอังกฤษเราใช้ว่า right intention นะ intention คือเจตนาที่จะทำสิ่งที่ถูกที่ควร ดำริที่เราจะทำสิ่งที่ถูกที่ควรในการประพฤติปฏิบัติก็คือการดำริที่จะออกจากกามลดละความยินดีพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือการดำริที่จะไม่เบียดเบียนอย่างนี้เป็นเจตนาที่ดีสำหรับผู้ปฏิบัติสำหรับพวกเราที่เป็นชาวบ้านที่ใช้ก็มีเจตนาที่จะทำสิ่งที่ถูกที่ควรเป็นไปใน คำนองคองธรรมหรือกฎหมายบ้านเมืองไม่เบียดเบียนกัน นี่ก็จะเป็นวิธีการที่จะทำให้เราดำเนินชีวิตในปีนี้ได้อย่างดี พูดอันนี้ชัดเจนนะทุกวันนี้การพูดต่างๆการสื่อสารต่างๆเนี่ยมันทำลายกันยิ่งกว่าการลงมือกระทำด้วยซ้ำไป นะไม่ว่าจะเป็นทั้งต่อหน้าและลับหลังคำพูดหรือคำเขียนนิยม มันหมายถึงเรื่องเดียวกันนะไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคำพูดที่ออกจากปากเราเท่านั้นการสื่อสารการพิมพ์ข้อความการส่งแมสเสจต่างๆการสื่อด้วยภาพต่างๆที่เป็นภาษากายเนี่ยมันก็ทำร้ายเราได้แล้วก็ทำร้ายผู้อื่นได้ด้วยเพราะฉะนั้นการพูดจาชอบในอริยมรรคข้อนี้ก็มีความสำคัญที่เราสามารถมานำมาใช้ในชีวิตของเราในปัจจุบันในปีนี้ให้ตลอดชีวิตเลยก็ยังได้ พูดและทำล่ะ ทำในที่นี้ไม่ใช่ทำการงานชอบคือไป เท่างานเช้าออกงานเย็นอย่างนั้นนะโยมนะ หมายถึงการกระทำนะ เราเรียกว่า right action right action คือการกระทำของเราเนี่ยจะต้องถูกต้องอย่างไรในทางการประพฤติปฏิบัติก็คือข้อศีลนั่นเองอย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวถึงศีลและธรรมเมื่อวานนี้ วันนี้การกระทำที่ถูกที่ควรในการปฏิบัติก็คือไม่การล่วงละเมิดศีลห้านะส่วนการกระทำในการใช้ชีวิตของเราก็คือทำสิ่งที่มันถูกต้องนะไม่เบียดเบียนเนี่ยแหละมันก็อยู่ในข้อศีลนั่นเอง ส่วนอีก4ประการอีก4เส้นทางสายสุดท้ายอยู่ในภาคส่วนของการปฏิบัตินี่ยิ่งจะทำให้เราเนี่ยบรรลุธรรมหรือว่าเจริญในธรรมมากๆส่วนการใช้ชีวิตของพวกเราที่เป็นคฤหัสถ์ญาติโยมการเลี้ยงชีวิตชอบภิกษุก็อยู่ในดำเนิน หรือผู้ปฏิบัติก็อยู่ในการดำเนินที่ไม่เบียดเบียนใช้ทรัพย์สินข้าวของเครื่องใช้ที่ญาติโยมเขาถวายมาด้วยดี นะให้เคารพในทานให้เคารพในข้าวของเครื่องใช้ที่มีอยู่ในวัดญาติโยมก็เช่นกัน เมื่อเรามีแผนที่จะรักษาเพื่อนรักษากัลยาณมิตรก็รวมถึงการรักษาข้าวของเครื่องใช้ของเราด้วยนี่คือการเลี้ยงชีวิตที่ถูกที่ควรใช้ชีวิตที่ถูกที่ควร เลี้ยงเพียร เลี้ยงเพียรระลึกตั้งมั่นอีก4ประการถ้าจำสั้นๆนะเลี้ยงเพียรระลึกตั้งมั่นเลี้ยงชีวิตชอบ เพียรก็คือความพยายามโยม ในการปฏิบัติก็คือพยายามที่จะละพยายามที่จะลดพยายามที่จะสร้างกุศล และพยายามที่จะรักษากุศลนั้นให้มากๆส่วนการใช้ชีวิตของพวกเราก็เช่นกัน ก็ต้องเพียรที่จะสร้างคุณงามความดีการศึกษาต่างๆการลงมือทำงานต่างๆต้องใช้ความพยายามเส้นทางเดินไปในเส้นทางอย่างเงี้ย เราจะประสบความสำเร็จส่วนการมีสติ โดยเฉพาะผู้ปฏิบัติต้องใช้ตลอดเวลา ส่วนการใช้ชีวิตของเราก็จะต้องระลึกให้ได้รู้ให้ทัน ไม่ตกเป็นทาสของความโง่ก็เพราะว่าเรามีสตินั่นเอง แล้วก็ สมาธิในการปฏิบัติของพวกเราผู้เป็นนักปฏิบัติก็ต้องเจริญให้มาก นะเจริญสมาธิไปในทางที่ถูกที่ควรที่ครูบาอาจารย์แนะนำส่วนการใช้ชีวิตของเราในชีวิตปัจจุบันเนี่ยการมีสมาธิกับการทำงานก็คือการมั่นคงตั้งมั่น ในแผนการทำงานของเราหรือว่าหลักการใช้ชีวิตของเราเราต้องมีความมั่นคงตั้งมั่นในสิ่งที่เราตั้งปณิธานไว้อย่างนี้และอาตมาคิดว่าในปีนี้นะปีขานมันจะดุร้ายมันจะดุขนาดไหนก็ช่างแต่เราก็จะสามารถ ผ่านปีนี้ไปด้วยดีด้วยกันทุกคนทุกท่านด้วยเหตุที่เรามีแผนการวางชีวิตวางแผนชีวิตของเราไว้ด้วยดีและดำเนินไปในเส้นทางที่ถูกที่ควร ด้วยอริยมรรคมีองค์8ตามที่อาตมาได้หยิบยกจากบทเขมาสรณทิปิกะคาถาซึ่งเราสวดกันเมื่อเช้านี้ด้วย ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านเจริญด้วยสติปัญญา นะตั้งจิตปรารถนาดีอธิษฐานจิตบุญกุศลขอปัญญาขอสิ่งที่ดีๆงามเข้ามาในชีวิตของเราอย่าไปขอความรวยอย่าไปขอความโลภขอให้มีสติปัญญาเนี่ยแหละจะนำพาชีวิตของเราให้รอดปลอดภัย จากเหตุเพศภัยทั้งหลายทั้งปวงมีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
สาธุ อนุโมทนา